แกอยู่ตรงนี้ เฮ้ย มาแล้ว มาแล้ว เตรียมพร้อมรับมือ ไว้ดักไว้ดักไว้ โอเค โอเค แตก โอเค ดีมากพวกเรา อย่าให้รอดเส้นทางนี้กลับไปได้สักคัน เปิดฉากยิง เปิดไปตั้งนานแล้วครับผม <laughs>